ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผม ของลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง งวดประจำวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา เลขที่ออก 245 487 เลขล่างเนาะพี่น้อง ออก 54 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะครับเนาะ โชคหมานครับผม บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผมที่บ่ทันโชคหมานครับผม กะอย่าเพิ่งเสียใจเนาะครับ เข้ามารับชมเบิ่งคลิปกับบ่าวแหลมพี่น้อง กลับมาเบิ่งตัวเลข มาเบิ่งเอาแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาตัวเลขของพ่อแม่พี่น้องมานำครับผม เอามาเบิ่งใส่กันเนาะพี่น้องครับ ว่าตัวเลขแนวทางที่บ่าวแหลมเอามานำเสนอเนี่ยครับผม มันเข้ากับตัวเลขของอีพ่ออีแม่บ่เนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผม ก็อย่าลืมครับ ทันทีครับผมมีตัวเลขเด็ดๆ เอามาเปรียบเทียบครับผม เอามาเทียบเคียงครับผมกับเลขวิ่งนะครับเนาะ เลขวิ่งแต่ละสำนักก็หลุดกันยากเนาะพี่น้องครับผม จับคู่นี่ก็บ่ต้องพูดถึงเลยเนาะพี่น้อง คันเข้าก็เข้า คันบ่เข้าก็หลุดไปเลย <laughs> เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ เลขเบอร์เนาะพี่น้อง เขียนใส่กระดาษบ่มีฮากคือปลูกกกไม้ลงดินเด้อพี่น้อง คันบ่าวแหลมสิปลูกลงดินกะ หาไปขุดขึ้นมามันหมึกก็สิซึมไปทางอื่นเนาะพี่น้องครับ เอามันแบบนี้แหละ คำนวณใส่กระดาษนี่แหละครับ สำหรับงวดนี้เนาะพี่น้อง บ่าวแหลมจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางครับผม ของบ่าวแหลมเองครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ที่มาของเซียนป่าตาลก็คืออยู่นานะ กกบักตาลมันหลายพี่น้อง ก็เลยใส่ชื่อว่าเซียนป่าตาลครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC แหน่เด้อครับ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องกันนะครับผม สำหรับเซียนป่าตาลครับ บ่ขี้ลายเด้อพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้ครับ เลขวิ่งครับผม ผู้ใดเอาเลข เอาแนวทางครับผม ของเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ หรือว่าบ่าวแหลมพารวยนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปแล่น เอาไปวิ่ง บ่ผิดหวังพี่น้อง เบิ่งเอาดูเลข 4 ไหมพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับจับคู่เนาะครับเนาะ เน้นให้ตัวเดียวแขนๆ 47 ครับพี่น้อง เบ้ย ไก่ปันมาในหนัง <laughs> เลขออกตัวใดวะติบ่าวแหลม เลขออก 87 42 ก็สิเป็น 8 พี่น้องเอ้ยครับบ่าวแหลมก็จับบ่ถูก บ่อยากเอาให้เบิ่งดอก ย้านพี่น้องว่า เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง ครับสูตรครับผมของวันจันทร์นะพี่น้อง ตามสูตรมันนี่พี่น้องครับ มันจังไดมันคือมานำกันจังซี่สันนี่บ่าวแหลมว่า ครับ 45กะมานำกัน 78กะมานำกัน ครับบัดมาจับมันก็บ่เข้าซั่นตัว มันมานำกันคักแน่บัดนี้ใครตัวเลขวิ่งก็ยังเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะครับ บ่าวแหลมก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับบ่มีเจตนาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้มันบ่ถูกเจตนาของบ่าวแหลมยังมันถูกเบิดทั้งบนทั้งล่างพุ่นนะครับผม ต้องขอประทานอภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับพี่น้อง บ่ต้องเสียใจ มาพี่น้องมาเบิ่งสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะครับ มาเบิ่งตัวเลขมาเบิ่งแนวทาง ไปนำกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม วันพุธพี่น้องอันใดผิดอันใดถูกก็ทักให้ได้พี่น้องเอ้ย คำนวณเลขคำนวณเบอร์เขียนอยู่นี่ก็เดือกไปแห้งแต่ว่าสมองนี่ไปแล้วเครื่องนึงพี่น้อง <laughs> ผิดพลาดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ณที่นี้นะครับครับพี่น้อง วันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 ครับพี่น้อง ลาว พัฒนา เซียนป่าตาลครับพี่น้อง บ่าวแหลมขออนุญาตนะพี่น้องขีดเส้นให้พี่น้องก่อน มาเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนป่าตาลครับผม ก่อนอื่นพี่น้องที่จะไปเบิ่งตัวเลข บ่าวแหลมครับผมมีตัวเลขในตารางเอามาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับผม สำหรับเลขวิ่งครับผมบ่าวแหลมมีให้พี่น้องครับผมเซียนป่าตาลบนล่างพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 8 กับ 1 ครับพี่น้อง บ่าวแหลมมีเลขในตารางมาให้พี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่อยากไปเอาไปพิจารณากันเบิ่ง เอาไปจับเบิ่งเนาะพี่น้อง 1 4 7 3 9 0 ครับพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง วินเบิ่ง เพื่อเข้าฮอด 3 ตัว มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขครับผม จับคู่กันเลยครับผม เลขจับคู่ก็จะมีครับพี่น้อง 92 94 95 82 84 85 ครับผม งวดนี้ก็มีเลขกันมาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเหมือนเดิมครับผม กันก็มี 81 91 ครับพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม วันพุธพี่น้องที่ 24 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนาเซียนป่าตาล บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 1 ครับพี่น้อง เด่นให้ที่ 8 ครับผม พี่น้องมาเบิ่งครับผม สำหรับเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ 92 94 95 82 84 ตัวเด่นครับพี่น้อง 85 ครับผม เด่นรองลงมาอีกคือ 85 พี่น้องครับผม เด่นคักๆ คือ 84 นะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวกันครับผมมี 81 91 ครับผม ครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของเซียนป่าตาลกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับผม เห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วครับพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาครับผม พูดคุยกันกับบ่าวแหลมได้เนาะพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับผม ครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดอย่าลืมตัวเลข อย่าลืมแนวทาง แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ครับ ก่อนจากกันครับผม ครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานร่ำรวยถูกหวยครับผม ในวันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนากับตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับผม ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องเอฟซีที่กำลังรับชมอยู่ บ่าวแหลมก็ขอฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมครับผมได้ลงให้กับพี่กับน้องครับผมทุกคู่ทุกคนได้รับชมกันเบิ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม